มา วันนี้ตลาดโต้รุ่งคนคือหลายแท้ ตลาดเทศบาลเมืองเลย ยามมื้อแลงคนคือหลายแท้ เขาเฮ็ดงานหยังกันเนี่ยพี่น้อง ป๊าด ทางในละเวินวันเวินวันอยู่พุ้นนะ ข้อยสิไปทางในก่อน ป๊าด โอ้ เฮ็ดหยังกันล่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหยังกันล่ะ คนมาหลายคักแท้ อันนี้เพิ่นแจกติครับ นี่นะเพิ่นแจกติ
จ้า อยู่ข้างในนะคะ
ข้างในโรงทานพี่น้อง โรงทาน อันนี้ก็แจกตินี่นะ อันนี้ก็แจกติครับนี่นะ โรงทานติครับ มื้อนี้โรงทานติ โอ้ วันนี้ไม่ขายครับ แจกอย่างเดียว ขนมครกก็แจก <laughs> เนื่องในวันสวรรคตของรัชกาลที่ 9 พี่น้อง วันที่ 13 ตุลา ตลาดโต้รุ่ง ยามมื้อแลง แจกโรงทานพุ้นนะ เข้าแถวกันยาวอาลาดร้านได้แน่แล้วนี่นะ ผัดหมี่ ผัดหมี่ แจกผัดหมี่ ผัดหมี่ฮ้อนๆ ผัดหมี่ฮ้อนๆ ไม่ขายครับ แจกอย่างเดียว แจกอย่างเดียวพุ้นนะ คนเข้าแถวนะ อันนี้น้ำพี่น้อง น้ำ แจกน้ำโค้ก ทางพุ้นแจกน้ำอัดลมนะ ปาดโธ่ แจกคักแจกแน่ใช่ปะ ทางในพุ้นก็แจก เนื่องในวันสวรรคตของรัชกาลที่ 9 พี่น้อง พุ้นนะ ให้ไปถ่ายในถ่ายเพิ่นแจกนะ โอ้ อันนี้ก็แจก อันนี้ก็แจก โอ้ แจกอย่างเดียวเนาะ แจกอย่างเดียวเนาะ ป๊าด จิตใจบุญเนาะ มื้อนี้บ่ขายครับ มื้อนี้บ่ขาย ทำให้ในเสด็จพ่อรัชกาลที่ 9 ครับ ทำบุญครับ แจกอย่างเดียวครับ แจกอย่างเดียว สาธุ เฮงๆ นะครับ เฮงๆ นะครับ <laughs> ได้แล้ว ได้อันหนึ่งแล้วนะ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แจกยังครับ แจกยังนี่นะ ของหวานครับ ของหวาน โอ้ แจกของหวาน แจกทอดข้าวเกรียบพี่น้อง ป๊าด โรงทาน โรงทาน ตลาดเทศบาลเมืองแผงผ้า โอ้ ครับ ครับ สาธุครับ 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 ได้สั่งสิบ่ติดลิขสิทธิ์พี่น้อง เพิ่นละเปิดเพลง เขาย่านเขาติดลิขสิทธิ์ให้ อันนี้ก็โรงทานขนมจีนครับ โรงทานขนมจีน ป๊าด โรงทานขนมจีนฮ้อนๆ พี่น้อง ขนมจีนฮ้อนๆ หอมห่วยๆ เลยครับผม ขนมจีน พุ้นนะ คนต่อแถวนะ คนต่อแถวยาวอาดลาด อันนี้โรงทานวะเนี่ย อันนี้โรงทานวะนี่นะ อันนี้ก็โรงทานที่นี่นะ ป๊าด โรงทานครับ วันนี้ไม่ขายครับ ทานอย่างเดียวครับ ทางเดียวเดียวครับ ไม่ขายครับผม ป๊าดโธ่ ทานที่มุมนี้ก็ทานที่นะ ป๊าด อันนี้ก็ทานที่รถคันนี้ก็ทานที่ครับนี่นะ โรงทานหมดเลยครับ โรงทานหมดเลย ป๊าดโธ่ ตลาดโต้รุ่งเฮ็ดคักใช่ปะ โรงทานตลาดโต้รุ่งในวันที่ 13 ตุลาคม วันสวรรคตของในหลวงครับ <laughs> โรงทานพี่น้อง โรงทาน ป๊าด หอมห่วยๆ ที่โรงทานนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป๊าด ก๋วยจั๊บเป็นตาแซ่บแท้ เอาเบิดดิ ของฟรีนะ เอาเบิดดิ แม่แป้วติ เออ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พุ้นนะ ป๊าด แถวยาวอาลาด แถวยาวอาลาดพุ้นนะ ป๊าด โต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  ป๊าด คือพากันได้หลายแท้นี่นะ <laughs> สุดยอดครับ สุดยอด โรงทานครับ โรงทานวันนี้ครับผม